นิวรณ์ห้าที่ตั้งแห่งความดับปัญญา โพชฌงค์ 7ที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ภิกขุทั้งหลายนิวรณ์ห้าเหล่านี้กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน นิวรณ์ห้าเป็นอย่างไร คือ กามฉันทะนิวรณ์กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน พยาบาทนิวรณ์กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ถีนมิทธนิวรณ์กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน วิจิกิจฉานิวรณ์กระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายนิวรณ์ห้าเหล่านี้แลกระทำให้มืดกระทำไม่ให้มีจักขุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ 7เหล่านี้กระทำให้มีจักขุ กระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน โพชฌงค์ 7เป็นอย่างไร คือสติสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุกระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุ กระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน วิริยะสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุ กระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน ปีติสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุ กระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุกระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน สมาธิสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุกระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน อุเบกขาสัมโพชฌงค์กระทำให้มีจักขุกระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญาไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายโพชฌงค์ 7เหล่านี้แลกระทำให้มีจักขุกระทำให้มีญาณเป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพาน